ขอเรียกพี่อู๊ดนะครับ หมูกับอู๊ดนะครับ ก็จริงๆวันนี้อยากให้เป็นบรรยากาศแบบสบายๆแล้วกันนะครับ เรียกว่ามามาพูดคุยกันแล้วก็มาแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์มากกว่า เพราะว่าที่นั่งอยู่ณที่นี้ก็มีทั้งในส่วนที่เป็นอาจารย์นะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์ของพวกเราด้วยนะครับ หลายๆท่าน แล้วก็มีน้องๆนักศึกษานะครับ คงต้องบอกว่าปัจจุบันอุตสาหกรรมการพิมพ์ของเรา เราเรียกว่ามันผ่านมาอยู่ในช่วงที่ว่า transition ซึ่งผมว่าเราโดยเฉพาะในช่วงหลังโควิดที่ผ่านมานะครับ ผมคิดว่าปฏิกิริยาหรือว่าปรากฏการณ์ในการที่มันการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมเห็นว่ามันรวดเร็วมากนะครับ จากที่แต่ก่อนเนี่ยเราบอกว่าวันนี้เราเมื่อเช้าเราเราเพิ่งไปเองนะครับ ไปไปเอ่อเคารพสุสานหมอบัตเลนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นผู้มีคุณูปการต่ออุตสาหกรรมการพิมพ์ของเรา ซึ่งจะเห็นว่า เราพัฒนามาจากยุคที่เรียกว่าเป็นเครื่อง letterpress หรือว่าเป็นเครื่องพิมพ์แกะไม้มาจนถึงยุคปัจจุบันที่ว่าเข้าไปสู่ในดิจิทัลเนี่ยจริงๆช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันใช้เวลาระยะเวลานานมากเลย แต่ช่วงที่เราเห็นจริงๆเลยแหละว่ามันมันพัฒนาอย่างรวดเร็วก็คือหลังจากการที่มันมีมือถือเข้ามานะครับ มือถือเข้ามาเนี่ยมันทำให้ปรากฏการณ์ในการที่มัน มันพัฒนาเนี่ยมันเป็น exponential curve เลยมันกราฟมันพุ่งพุ่งแบบแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นคนในอุตสาหกรรมการพิมพ์ผมเชื่อว่าเรามีการปรับตัวมาพอสมควรนะครับพี่อุ๊ด
ใช่ครับใช่ครับก็แต่ละบริษัทนะครับหรือแม้แต่กระทั่งสถาบันการศึกษา ก็ต้องปรับตัวทั้งเรื่องของ การเรียนการสอนนะครับแล้วก็เรื่องของ การที่เตรียมตัวโดยเฉพาะนิสิตนักศึกษาที่จะเข้าสู่นะครับอุตสาหกรรมการพิมพ์ที่ต้องต้อง smart นะครับแล้วก็ต้องทันนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เน้นหนักคือเรื่อง เอ ไอ นะครับซึ่งเราเห็นเยอะมากนะครับทั้งที่ drupa ด้วยนะครับเมื่อปีปีที่แล้วแล้วก็ล่าสุดนี้ที่ China Print นะครับแล้วก็จิ๊กซอว์สุดท้ายที่ผมยืนยันว่าเกี่ยวข้องและก็สัมพันธ์ก็คือบังเอิญเราได้มีโอกาสไปดูศูนย์นวัตกรรมของหัวเว่ยที่ปักกิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นจิ๊กซอว์สุดท้ายที่มาต่อว่าเราดูงานใน China Print มีอะไรบ้างแล้วก็ได้ไปดูทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ นะครับที่หัวเว่ยนะครับก็ยืนยันว่าสำคัญแล้วก็ เอ ไอ มีบทบาทเยอะมากขึ้นแน่ในอนาคตนะครับก็จะมีบางสไลด์ที่อาจจะสลับกันพูดนะครับเพราะว่าจริงๆพี่หมูก็จะได้เห็นมุมมุมมองหนึ่งผมก็อาจจะเห็นอีกมุมมองที่เราจะช่วยกันเสริมนะครับเพื่อเพื่อให้การบรรยายในวันนี้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ
ผมก็จะมาในมุมมองของสมาคมการพิมพ์ไทยนะครับขออนุญาตแนะนำตัวอีกทีก็ผมนายกสมาคมการพิมพ์ไทยส่วนพี่อู๊ดครับแนะนำตัวหน่อยนึงนะครับ
ก็เป็นนายกสมาคมการบรรจุภัณฑ์ไทยนะครับแล้วก็ปัจจุบันทำงานที่บริษัทไซโตปรินกรุ๊ปนะครับก็เป็นกรรมการบริหารฝ่ายการตลาดครับอันนี้ก็จะเป็นเกือบสุดท้าย
สุดท้ายแล้วล่ะ
ครับ
ก็ถ้าไม่ได้ไปดูที่ดูป้าไม่ได้ไปดูที่ China Print เรารอไปดูที่งาน Pack Print International ครับปีนี้นะครับเป็นครั้งที่เอ่อสิบนะครับสิบปีนะครับสิบปีเราจัดสองเอ่อเราจัดสองปีหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่างาน Pack Print เราจัดมายี่สิบ ยี่สิบปีแล้วนะครับก็ไปดูครับเทคโนโลยีต่างๆของอุตสาหกรรมการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์แล้วก็ไปดูครับว่า เอ ไอ ที่เข้ามาประยุกต์ใช้กับพวกเครื่องพิมพ์นะครับดูที่เมืองไทยได้นะครับเราก็นำมาให้ทุกท่านได้ดูครับ
ทั้งสองสมาคมนะครับเป็น host ร่วมกับทาง เมเซ่ดุสเซลดอร์ฟนะครับทั้งสมาคมการพิมพ์ไทยแล้วก็สมาคมการบรรจุภัณฑ์ไทยก็เป็น host ร่วมในการที่จะจัดงานครั้งนี้ทุกๆสองปีก็เรียนเชิญครับทั้ง พี่ๆที่อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมการพิมพ์แล้วก็น้องๆนิสิตนักศึกษาลองไปดูอัปเดตว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ไม่ต้องบินไปไกลครับอยู่แค่ที่ไบเทคนี่เองนะครับ
สุดท้ายครับ เอ ไอ won't replace you but someone using เอ ไอ will navigation the future of work in the enterprise นะครับก็อย่ากลัวนะครับว่า เอ ไอ จะมาแทนที่คนนะครับแต่คนที่ใช้ เอ ไอ นะครับจะเรียกว่าจะเป็นอนาคตของอุตสาหกรรมแล้วก็องค์กรของทุกท่านนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ Redefining Creativity Elevating Print Excellence รูปนี้ออกแบบโดย เอ ไอ นะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ดูจากปัจจัยการเปลี่ยนแปลงภายนอกแล้วเนี่ยผมคิดว่าอยู่แยกๆกันคง
อยากดูเขาเถียงกัน
เดี๋ยวนะ
คงเสร็จแน่ๆแล้วก็การคุยกันบ่อยๆลดความซ้ำ
ถ้าหนูจะต้องนั่งรถ <laughs>
กี่บาท
ซ้อนนะครับแล้วก็มาเสริมกัน
ยิ่งเย็นยิ่ง
รถติด
นะครับ
แพง
ด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าศูนย์แห่ง
นะ
ติด
ชาติช่วยเสริมอะไรได้บ้างศูนย์แห่งชาติมาช่วยตัวผมเองมาจาก เอ็ม เทค นะครับ อันหนึ่งนะครับผมชอบมากเอ่อไอ้นี่ ผมก็จะเป็นแฟนอเมริกันนิดหนึ่งแล้วก็ผมคิดว่าเดี๋ยวนโยบาย President เขาน่าจะส่งผลกับประเทศเขาในระยะยาวเพราะว่าที่ผ่านมาเขาคือประเทศที่เจริญด้วย immigrant หรือว่า คนที่ย้ายถิ่นฐานนะอย่างตอนผมเป็นนักเรียนเนี่ยผมจะเห็นเขาได้คลื่นของคนเก่งๆคลื่นลูกหนึ่งก็คือเทียนอันเหมิน ตอนไปเรียนเนี่ยจะมีเพื่อนเก่งๆเยอะมากที่มาจากจีนแล้วก็ ไปที่อเมริกาแล้วท้ายที่สุดก็จะได้สัญชาติกันได้ได้ได้ใบใบเขียวแล้วก็ได้สัญชาติกันในที่สุดคลื่นอีกลูกหนึ่งที่ผมเห็น สิบปีให้หลังก็คือตอนรัสเซียแตก นะฮะนั้นเป็นคลื่นอีกลูกหนึ่งที่เขาได้คนเก่งๆไปเยอะได้ professor อะไรเก่งๆไปเยอะ ในบรรดาคนรัสเซียที่ผมรู้จักทั้งหมดมีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งเป็น professor ชื่อเซอร์เก้เซอร์เก้เป็นคนเดียวที่ไม่ไป เป็น พี เอช ดี เป็น director ของ institute ใหญ่ด้วยอยู่กลางมอสโกหรือคาปอเพราะฉะนั้นผมเห็นคลื่นสองลูกกับอีกการหนึ่งที่เห็นก็คงจะเป็นการที่เขาดึงนักเรียนที่ เป็น top ของแต่ละประเทศ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เราทราบว่านักศึกษาเออนักเรียนที่มีความสามารถทาง science ทาง engineer เนี่ยจะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของประชากร นะครับก็ร้อยคนมีอยู่สามคน ที่นั่นก็ฉลาด อนุบาลก็ไม่ต้องสอน ประถมก็ไม่ต้องสอน มัธยมก็ไม่ต้องสอนปริญญาตรีก็ไม่ต้องสอนเลือกแต่เกียรตินิยมแล้วก็ให้ไปเรียนโทเรียนเอก แล้วก็ในสาขาที่ยากๆแล้วก็ดึงออกไป แล้วอย่างอาจารย์ก็จะเล่าให้ฟังอาจารย์บอกว่าเวลาจะหาคนเก่งๆเนี่ยอาจารย์บอกเลย
อ๋อเดี๋ยวหาโปรโมชั่นก่อน
modern physics ไม่ใช่อเมริกัน modern physics จะต้องเป็น
ไม่มี สองร้อยเก้าสิบสามบาท
professor จีน
เท่ากับมาเลย
หรือว่าจากรัสเซียถ้าเป็น modern physics
ทางด่วนขึ้นฟรีเหรอ
ดังนั้นเขาจะรวบรวม the best of the best
แต่รถไฟฟ้าไม่ฟรี
ด้วยการที่ ตัดตรงนั้นมา เพราะฉะนั้นของเราจะต่างเขานิดหนึ่งของเรานี่จะมีความผมเรียกว่า homogeneous ค่อนข้างสูง
ไม่มีใบเสร็จอะ สแกนจ่ายสิ
นะ faculty เราก็จะคนไทยหมด เพราะฉะนั้นความหลากหลายเราก็จะน้อยกว่าเขานะแล้วของของเขาก็จะดึงเก่งๆไปทั้งหมดนะ
เหนื่อย
แต่ว่าผมคาดว่าเดี๋ยวน่าจะเปลี่ยนแล้วนะฮะถ้าถ้าใครไปจีนบ่อยๆ ก็จะเห็นว่าเขาน่ากลัวขนาดไหน อันนี้มีอันหนึ่งครับ เวลาที่ทำ innovation เราคิดว่ามันเป็นไอ้จุดเปลี่ยนที่ ที่ประเทศเรากำลังเผชิญ ผมคิดว่าออกแบบมหาวิทยาลัยทั้งหมดเนี่ยเราเรากำลังเปลี่ยนอย่างช้าๆนะผมเรียนตัวผมเองผมมาจากมหาวิทยาลัย ถ้าใน generation ผมผมว่าเรา train คนเพื่อให้ไปอยู่โรงงาน แล้วเราจะเรียนเป็นลักษณะเป็นคลาสใหญ่ แล้วก็เรียนเหมือนเหมือนกันหมด ใช้ manual แล้วก็ให้ follow ตาม instruction ความรู้สึกสุดท้ายก่อนที่ผมจากมหิดลผมคิดว่าการเรียนการสอนต้องเปลี่ยนเป็น flip classroom ซึ่งผมคิดว่าอาจารย์หลาย ๆ ท่านลองกันแล้วอาจารย์หลาย ๆ ท่านทำเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ หนูมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะคะ ก็วันนี้ได้มารับทุนค่ะของมูลนิธิ แสดงการพิมพ์แห่งประเทศไทยค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ ที่ทางมูลนิธิได้มอบโอกาสนี้ให้กับพวกเราสองคนค่ะ ก็สัญญาว่าจะนำทุนนี้นะคะ ไปต่อยอดพัฒนาค่ะตัวเองให้กับ วงการพิมพ์ค่ะ แล้วก็จะนำความรู้ที่ได้ค่ะ ไป พัฒนาต่อทำให้วงการพิมพ์แห่งประเทศไทยเติบโตขึ้นไปอีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยา
แต่พวกเราที่หมายถึงว่าอยู่ในอุตสาหกรรมการพิมพ์
วิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับอาจารย์ยินดีที่จะสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมมาตลอดนะครับก็
ก็ขอขอบคุณทาง มูลนิธิ เงินทุน งานพิมพ์เอ้ยงานแสดงการพิมพ์แห่งประเทศไทยนะครับที่ได้มอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ให้กับผม
ในวาระที่อาจารย์เกษียณนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนในภาคอุตสาหกรรมนะครับ
ผมรู้สึกขอบคุณที่ทางมูลนิธิได้ให้ความรู้
แสดงความยินดีนะครับที่อาจารย์จะได้ใช้เวลาอย่างเต็มที่ในการที่จะพักผ่อนแล้วก็
ดีๆใน วันนี้ ซึ่งผมเชื่อว่า ความรู้และโอกาสในครั้งนี้จะเป็นรากฐานที่ดีในการพัฒนาศักยภาพของผมในการ
อยู่กับครอบครัวนะครับแล้วก็ได้ท่องเที่ยวก็จริงๆก็ follow ไอ จีอาจารย์ follow Facebook อาจารย์ก็เห็นอาจารย์ได้ไปเที่ยวตามที่ต่างๆแต่ในขณะเดียวกัน
เตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับ การเปลี่ยนแปลงของวงการการพิมพ์ในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ
ก็องค์ความรู้ของอาจารย์ที่อาจารย์มีอยู่ตลอด
ก็ขอบคุณมูลนิธิเงินทุนการแสดงการพิมพ์แห่งประเทศไทยนะคะ ที่ให้ทุนการศึกษาพวกหนูในการ ศึกษาต่อ แล้วก็ขอบคุณที่ให้ความรู้ในการเสวนาวิชาการวันนี้ด้วย
เป็นที่เชื่อนะครับว่าอาจารย์เนี่ย
ค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เอ่อได้มารู้จักแล้วก็ได้อบรมอะไรได้ความรู้ใหม่ๆมากๆด้วยค่ะ
เวลาเกษียณแล้ว เรียนเชิญครับอาจารย์
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือได้รู้จักเพื่อนที่เรียนเหมือนๆกันที่หลายๆมหาลัยแล้วก็รู้จักกันค่ะ
ก็ เรื่องในโอกาสนะครับก็ เรียกอาจารย์